ไปเจอพยานปากสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมชื่อคุณโก้คุณโก้เนี่ยเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ไปส่งพี่สมรักกับน้องที่โรงแรมฮะคุณโก้บอกว่าเป็นเพื่อนรุ่นน้องของพี่สมรักแล้วก็คอยดูแลพี่สมรักเวลาเขามาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นก็มาเที่ยวเนี่ยมารับมาส่งแบบนี้พี่โก้ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัวของพี่โก้กับพี่บาสไม่ได้หลอกน้อง17เลยไปดื่มกินกันตามปกติน้องเขาเข้ามาขอถ่ายรูปแล้วเพื่อนน้องเนี่ยยังแซวเลยบอกพี่โก้เลี้ยงเหล้าลูกหนูหน่อยสิก็แซวกันตามประสาเนาะสาวๆนะฮะ
ฮะ
พอเจอหนุ่มๆที่ผับก็ขอให้เลี้ยงเหล้ากันตามปกตินี่แหละคุณผู้ชมแล้วก็ยังถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นกาดของร้านด้วยซ้ำนะครับส่วนพี่บาสเนี่ยคุยบาสก็คือพี่บาสสมรักนะคุยกับน้อง17ปีจนรู้ว่าน้องโกหกที่บ้านเขาบอกคุณลุงเขาบอกคุณตาว่าไงมาเรียนใช่ไหม
จะมาสอบ
เขาโกหกว่ามาสอบฮะโกหกว่ามาสอบแต่จริงๆแล้วมาเที่ยวแล้วเดี๋ยวจะกลับวันที่11ธันวาคมจากนั้นเนี่ยกินดื่มหมดไปเหล้าหมดไป2แบนทุกคนเนี่ยไม่ได้เมาขนาดนั้นนะครับพอออกจากร้านน้องเขาก็ไปคุยกับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงของเขาและในช่วงที่กำลังจะออกจากร้านเนี่ยเพื่อนของเด็กวัย17บอกขอแยกตัวเพราะหนูก็จะไปกับผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกันยังตะโกนออกมาบอกฝั่งของพี่โก้กับพี่สมรักเลยว่าพี่ฝากเพื่อนหนูด้วยนะคะอ่ะฟังจากพยานปากสำคัญคนนี้หน่อยนะครับ
อ้าว
ให้เราเลี้ยงเหล้า
เลี้ยงเหล้าครับก็ยืนกิน
แต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไรกินด้วยกันเลย
กินด้วยกันอยู่โต๊ะเลยเพราะว่าพวกผมสั่งเหล้ามาแล้วคุณมีหน้าที่กินกินไปเดี๋ยวพวกผมจ่ายเอง
อ่า อืม
คือเขาต้องการแค่เอาเหล้าไปอยู่โต๊ะเขาแล้วให้เพื่อนเขากินบอกไม่ได้ตอนจะกลับเพื่อนน้องมันบอกมันได้ผู้ชายไปแล้วใช่ไหมเราบอกว่าพี่หนูฝากเพื่อนหนูด้วยนะฝากดูแลด้วย
ก็ยังตะโกน
ตะโกนมาได้ยินหมดเพื่อนเขาทั้ง6-7 คนที่อยู่ด้วย
อืม ค่ะ
ได้ยินหมดถ้าไม่นั่นที่มันเปิดห้องคู่กันว่า พอดีพี่สมรักว่าน้องมาอยู่กี่วันน้องบอกว่าอยู่ถึง11เที่ยงก็จะกลับ พี่สมรักก็ตอนขึ้นห้องพี่สมรักว่าน้องอายุเท่าไหร่17ค่ะผมบอกนอนซะเดี๋ยวพี่ส่งตามที่แกบอกกันเลย แล้วตอนเช้าก็โทรหาผู้ชายให้มารับยามก็เห็น
อืม ตอนออกไปตอนกี่โมงพี่รู้ไหม
ผมไม่รู้เพราะว่าตอน8 โมง 9 โมงกว่าๆพี่สมรักโทรมาบอกว่าเฮ้ยมันไปแจ้งความเอ้าแจ้งยังไง
อืม
โก้ก็ยังงงอยู่เลยอ่ะตอนที่พี่บาสโทรมาบอกว่าโดนแจ้งความแล้วนะเพราะว่าช่วงสายของวันที่10ธันวาคมนะครับวันรุ่งขึ้นพี่สมรักเนี่ยโทรหาพี่โก้บอกว่าโดนเด็กไปแจ้งความกับตำรวจซะแล้วพี่โก้ยังแบบเอ้ยงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่มีเบอร์ติดต่อน้องวัย17ไหมก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โรงแรมนะฮะหลังจากนั้นก็ไปเข้าให้ปากคำกับตำรวจตามหน้าที่สำหรับตัวของพี่โก้ที่ไปส่งพี่สมรักที่โรงแรมในคืนนั้น
เหตุการณ์นี้ตั้งแต่พี่สมรักและพี่สมรักก็ยืนยันนะครับว่าฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกโอ้ไม่ข่มขืนใครอยู่แล้วหรือทางร้านเองทางร้านก็ยืนกรานยืนยันแล้วว่าเด็กเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
tricky หรือเปล่าอาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือเปล่าคือตัดต่อบัตรประชาชน
อ๋อ
และให้ลูกน้องก็คือการในร้านดูเหตุการณ์นี้เชิญที่